ผมขอยืมเดวิดเทปเปอร์มาหน่อยเขาบอกว่าเขาจะปลดข้อจำกัดเกี่ยวกับจีนที่เขาบอกว่าเขาเคยมีข้อจำกัดด้านวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่ทำให้เขาลงทุนจีนไม่เยอะเขาลงทุนเยอะเยอะขึ้นเพราะเขาไปรีวิวเรื่องนั้นแล้วเขาไปปลดล็อกข้อจำกัดผมอยากให้เราทำอย่างนั้นด้วย นะการลงทุนเนี่ยมันเป็นปลายทางว่าคุณจะซื้ออะไรขายอะไร tactical allocation ไอ้ strategic allocation แต่ว่าที่มันคุมอยู่อะคุมมุมมองด้วยนะ เหนือกว่ามุมมองเนี่ยคือเรื่องของ investment plan investment planning คือคุณจะจัดสัดส่วนการลงทุนเท่าไหร่รู้สึกมีการชี้วัดในเรื่องของความผันผวนอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่แล้วก็มาถึง asset allocation คือคุณจะมีหุ้นจีนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคุณต้องมีอยู่ใน investment plan ถ้ามันไม่พอใจคุณลองรีวิว investment plan ให้เป็นเรื่องเป็นราวในตอน Golden Week นี้ก็ได้ รีวิวว่าคุณมีเท่าไหร่แต่เดิมคุณมีแค่10คุณอยากมี15รีวิวแล้วมองความเสี่ยงรอบด้านอะไรที่เรารับได้มี15ก็15แล้วคุณไปเทียบกับ valuation เทียบกับมูลค่าที่มีอยู่ถ้ามูลค่าที่มีอยู่มันน้อยกว่าสิ่งที่คุณวางแผนรีวิวแล้วอย่างเนี้ยมันมี room ซื้อไปเลย ขึ้นมา 30% ซื้อไปเลยนะผมชัดเจนว่าเรื่องนี้ตรงนี้คือราคาซื้อคุณจะซื้อเติมหรือเปล่าไปรีวิวแผนให้ดีคุณตัดสินใจแล้วว่าจะมีเยอะขึ้นคุณซื้อไปเลยตรงนี้นะครับ
บวกมาเกือบ 20% แต่ยังดอยอยู่ 50% โอ้ต้องรออีกนานไหมคะ
มันเป็นแค่อย่างนี้เองอ่ะคุณจะเติมน้ำทั้งแท้งอ่ะมันอยู่แค่ก้นแท้งยังไม่ถึงไอ้ท่อระบายอันนี้ผมซ่อมปั๊มซ่อมประปาที่บ้านอยู่ คือไม่มีความหมายเลยครับไอ้ที่ผ่านมาผมบอกนี้นะให้กำลังใจทุกคนนะไม่ว่าจะคิดยังไงอ่ะ ยังไม่มีใครแม้คนเดียวที่ตกรถหุ้นจีนรอบนี้ยังไม่มีใครสักคนเดียวที่ตกรถจีนหุ้นนี้รอบนี้เปิดมาให้คุณซื้อเนี่ยยังไม่มีใครสักคนเดียวที่ตกรถเลยนะขึ้นมาที่ผ่านมาไม่มีความหมายเลยครับ
ถ้าเป็นหุ้นจีนก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะ <laughs> หุ้นจีนนี่ อ่ะ ก็จริงๆหุ้นจีนเนี่ยมันก็ยัง คนก็ยังดอยอยู่นะหลายๆในหลายๆยกเว้นแบบคนที่ลงทุนมาแบบ2ปีมาเนี่ยอาจจะได้เท่าทุนนะ แต่คนลงทุนต้นปีก็อาจจะได้กำไรค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหุ้นจีนแต่มันก็ขึ้นเร็วเนอะขึ้นแบบ4บาร์5บาร์แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าโอกาสที่จะ correction เพราะว่าการที่ขึ้นแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นด้วย เป็นการลักษณะการขึ้นแบบ healthy เท่าไหร่เนอะมันเป็นการขึ้นที่แบบ ไม่ได้ขึ้นเหมือน SET ไทยอ่ะ SET ไทยเนี่ยมัน healthy อยู่แล้วแบบ ขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วก็สร้างฐานค่อยขึ้นสร้างฐานค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่อยู่ดีจุดพุขึ้นมา break away gap run away gap ตรงนี้เรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนฮั่งเส็งวันนี้แหละว่า
ถอยลงมา
มีการ correction ลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมก็จะมีการ correction เนี่ยก็จะมีการ correction ลงมาบ้างแต่ด้วยความที่ยัง overbought อยู่อย่างเงี้ยมันก็ กลับขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหุ้นจีนถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้ครับเพียงแต่ว่าคนที่จะมาซื้อเร็วๆเนี่ยจะมาซื้อ เพิ่งมาซื้อคิดจะซื้อเนี่ยผมว่าก็ช้าไปละ นะตรงเนี้ยก็ช้าไป นะฉะนั้นก็ เล่นหุ้นไทยดีกว่าครับ